รวบรวมและจัดแสดงศิลปวัตถุของชาติที่มีอยู่มากกว่า สามแสน ชิ้น เปิดให้เข้าชมเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บริเวณโถงทางเดินชั้นแรก มีเจดีย์สิบชั้นของวัดเกียงชอนชา ที่ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของชาติลำดับที่ แปดสิบหก ตั้งอยู่ มีห้องแสดงศิลปวัตถุและโบราณวัตถุตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิลาถึงอาณาจักรแพ็กเจ โบราณวัตถุชิ้นสำคัญสำคัญจะจัดแสดงให้ผู้ชมเดินชมได้รอบ เช่นหม้อกำยานรูปเขาพระสุเมรุ มงกุฎทองคำของกษัตริย์ ที่ยอดทำเป็นต้นไม้ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีชีวิต และเขาเลียงผา ซึ่งเมื่อถูกตัดจะงอกขึ้นใหม่ เป็นสัญลักษณ์ของความไม่ตาย พระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์หินสลัก มีจารึกบอกผู้สร้าง พระพุทธรูปหล่อจากเหล็ก สมบัติล้ำค่าของเกาหลีชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง คือพระโพธิสัตว์สำริดประทับใคร่ครวญความเป็นไปของโลก สะท้อนความรู้สึกนึกคิดอันลึกซึ้งของช่างฝีมือชาวเกาหลี ศิลปวัตถุอีกหมวดหนึ่งที่ทอดพระเนตรคือเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องเคลือบ มีเครื่องเคลือบศิลาดล เครื่องเคลือบขาว เครื่องเคลือบศิลาดลประกอบลายพื้นขาวและลายอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีโบราณวัตถุจากจีน
เดี๋ยวหัวโขกนะลูก